อย่าวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ได้แล้วได้แล้วมาแล้ว เอ๊ะไปดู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 กล้องกันเร็ว
ในคิวแรกครับ
นี่คิวแรกครับคิวแรกคิวแรกครับคิวแรกครับคิวแรก
มากี่โมงครับผม
มาจาก
บ่ายสองครับสองนี้บ่ายสองครับ
สอง
นั่งเลยนั่งเลย
เที่ยวนี้ไม่ต้องมาเช้ามาก
มาแต่เที่ยงครับ
มาตั้งแต่เที่ยงอ้าวคิวแรกกว่า เป็นไงครับวันนี้คิดว่าผลการแข่งขันวันนี้จะเป็นไงครับ
ก็น่าจะสองศูนย์ครับ
สองศูนย์
เดียโก้ครับ
เดียโก้
ครับ
น่าจะร้อยยี่สิบนาที
คิดว่าเราจะปราบชนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผม
สามแต้มครับวันนี้ครับ
ไม่มีแต้มครับ <laughs> นี่บอลน็อกเอาท์ไม่มีแต้ม
น็อกเอาท์ครับผม
อ่ะเอากี่ลูกดี
เอาสักสองหนึ่งก็ได้ครับ
ทำไมต้องสองหนึ่งอ่ะ
ขอให้
สองศูนย์ไม่ได้เหรอ
สองศูนย์ก็ได้ครับ
สองศูนย์นะ
ครับผม
ครับใครยิงดีครับ
เดี๋ยวก็แล้วก็ขอธีราทรลูกสองแล้วกันครับ
โอเคครับ
ครับผม
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
เอ้ยสามเมตร
สามลูก
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
ครับ
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มาแต่บ่ายสองครับ
บ่ายสองโอ้โหแต่ว่าเพิ่งเริ่มเข้าแถวกันเนาะ
ครับผม
วันนี้คิดว่าสกอร์เป็นยังไงครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งฝ่า
สามศูนย์อ้าวใครยิงครับ
มีหนึ่งหนึ่งนั้นก็มีธีราทรแน่นอน
ธีราทรแน่นอนอันนี้แหละครับพี่
ดีโก้
นี่ดีเอโก้นี่เต็งจ๋าเลยนะ
เต็งจ๋าเลยครับผม
พลาดไม่ได้เลยนะคนนี้
ครับผม
ดิโก้
เบอร์เจ็ดยิงก่อนครับเบอร์เจ็ดชอบยิงชลบุรี
อ่าเบอร์เจ็ดชอบยิงชลบุรีโกซุนกิแล้วครับ
ครับผม
โอ้โห
เบอร์เจ็ดชอบ
อ่าแอดมินเล่นตูนี้แล้วกันนะครับ มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ ดอนเมืองค่ะ
โอ้โหออกจากกรุงเทพกี่โมงครับ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงค่ะ
สิบเอ็ดโมงแล้วมาถึงนี่
บ่ายโมงค่ะ
อ๋อสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
อ๋อครับแล้วคิดว่าวันนี้เป็นยังไงครับ
วันนี้น่าจะ สองศูนย์ ค่ะ
สองศูนย์คราวที่แล้วมาไหม
มาค่ะ
อ๋อคราวที่แล้วมาก็ชนะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ก็คิดว่า
แน่นอนค่ะ
ใครยิงดีครับ
ตูเนสค่ะ ตูเนส
ตูเนส
เข้า
อ่าโมงเข้าโอ้โหใจเดียวกับแอดมินเลย
ตามด้วยสุเชาค่ะ
กับพี่กบนะโอเคโอเคใจตรงกันเลย
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่โอ๊ค
สวัสดีครับ
ครับผม
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มาถึงนี่บ่ายโมงครับพี่โอ๊ค
บ่ายโมง
ครับผม
อ่าวันนี้คิดว่ายังไงครับ
วันนี้น่าจะประมาณสักสองศูนย์ครับสามสาม
สามนี่นี่มีแต่คนไม่สองก็สามนะ
สองครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังฮอตครับพี่
เรากำลังฮอต
ใช่ครับผม
คิดว่าใครยิง
ตูเนสกับสุเชาครับผม
โอ้โห เหมือนกับคนเมื่อกี้เลย
ครับผม
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับแถมให้อีกลูกนึงครับแถมให้อีกลูกนึง
ดีเอโก้ไม่ยิงนะ ดี ดีเอโก้ยิงไหม
ดีโก้แน่นอนครับฟอร์มเข้าฝักมากเลยครับตอนนี้
แล้วก็สามดีทั้งนั้นอ่าไม่สองศูนย์ก็สามศูนย์
สามครับผม ใช่ครับผม
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ข้างหลังนี่เห็นเหมือนกันเลยเหรอครับ
อ่าผมน่าน่าจะสองหนึ่งนะครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ทำไมต้องสองหนึ่งครับ
คนคิดว่าชลบุรีก็ฟอร์มเขาก็โอเคอยู่นะครับ
อ่า
ทีมระดับใกล้เคียงกันนะครับน่าจะ
อืม
สองหนึ่ง
ครับ
แต่ชนะกี่ลูกก็ขอให้ชนะไปก่อน
ครับผมเข้ารอบต่อไป
เข้ารอบแน่นอนครับ
เอาแชมป์ เอฟ เอ กลับคืนมา
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ขอบคุณมากครับสู้ๆครับ
คิวใครคิวมันนะครับอย่าให้เขาแซงนะครับ แล้วก็ ตอนหลังไม่ดีๆเลยให้เขาแซงนะครับ ประตูจะเปิดห้าโมงนะครับห้าโมงผมก็จะเปิดขายตั๋วนะครับซื้อแล้วเข้าเลยนะครับ
เรา
ซื้อแล้วเข้าได้เลยนะครับพี่น้องเชิญทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
มาตั้งแต่สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งนะโอ้มาจากไหนครับ
สัตหีบค่ะ
สัตหีบนี่แฟนบอลบุรีรัมย์อยู่แถวชลบุรีภาคอีสานไอ้ภาคตะวันออกนี่เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
มากี่คนครับพี่
สองคน
สองคนแล้วเข้าแถวกี่คนเนี่ย
คนเดียว
คนเดียวนะผัดกัน เนาะหนึ่งคนซื้อได้สองใบใส่เสื้อบุรีรัมย์ด้วย
โอเค
นัดที่แล้วมาไหมครับ
นัดที่แล้วพลาด
พลาด
เพราะว่าที่บ้านน้ำท่วม
อ๋อ
โดนพายุไม่ได้ไปดูราชนาวี
เที่ยวนี้ไม่ท่วมนะ
ไม่ท่วม
มาแน่นอน
ผ่านไปแล้ว
คิดว่าสกอร์นี้เป็นไงครับ
สกอร์นี้สามแต้ม
ไม่มีแต้มวันนี้วันนี้วันนี้ไม่มีแต้มบอลน็อกเอาท์
ไม่รู้อะแต่รู้รู้แต่ว่า
กี่ลูกดีกี่ลูกดี
สองหนึ่ง
ห้าลูก
สองหนึ่งใครยิง
ดิวโก้ดิวโก้
ใครยิง
มาเซล่า
อ่าเออ อ่าดีโก้
เดียโก้อืม ข้างหลังนี้บอกบอกบอกบทเลยนะครับมาด้วยกันหรือเปล่าครับเนี่ย
มาเจอกันที่นี่แหละ
มารู้จักกันในแถว
ใช่
มาจากไหนครับ
มาจากสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์มายังไงนี่
ขับรถมาครับ
ขับรถมามากันกี่คนครับ
มากันสองคนครับ
ไหน
สองคน
อุ้ยสองคนแถวสองคนเลย
ครับครับ
ไม่มีใครเสียเปรียบนะไม่มีการ ฝากกันเข้านะ
ครับ
คิดว่าวันนี้สกอร์เป็นไงครับ
น่าจะขาดครับ
ขาดเลยเหรอครับ
ประมาณสองสามหนึ่งครับ
อ๋อสองสามหนึ่ง
ครับ
ใครยิงครับ
ดิโอโก้ครับ
อ่ายืนยันคำเดิมนะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
จ้าบ๊ายบาย
แถวเริ่มยาวแล้วนะครับตอนนี้ ยาวไปถึงโน่นเลยครับ